เธอไม่มาคุณนายครับ
เออ
จริงๆจริงๆเธอไม่มาหาก็ได้
เออเธอไม่มาหา
ก็ได้ครับ
เออ
มันเป็นยังไงมันแต่งมาจากอะไรเออมันแบบมันยังไงดี
เพลงนี้มันมายังไงอะแนวคิดในการทำเพลงนี้มันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดจากว่าผม รู้สึกว่าหลาย ๆ คนอาจจะแบบว่าบอกว่าผมเป็น คนที่เขียนเพลงเศร้าเยอะแล้วอะไรประมาณนั้นไหมฮะใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมแย้งได้นะ
อ่าได้ได้ได้
<laughs> ไอ้ส่วนใหญ่เพลงของ MEYOU มันจะออกแนวนั้นแนวเศร้าๆโทนเศร้าๆเออ
เศร้าใช่ไหมครับหรือว่าแบบอาจจะแบบถ้ารักก็รักไปเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าแบบผมอยากลองเขียนเพลงที่มันเป็นเพลงแบบว่า
อ่า
บ่งบอกถึงอารมณ์ ที่ผมเป็นอยู่บ้างอะไรเงี้ยครับผมประมาณนั้น
อันนั้น reference ก็มาจากตัวเองเลยสิถ้าอย่างนั้นนะ
มาจากตัวเองเลยใช่ครับ
อ่า ไปเจอเหตุการณ์อะไรครับ
นอนไม่หลับครับผม
เราไม่หลับ
ก็แบบตอนกลางคืนเราจะชอบนอนไม่หลับแล้วก็ตื่นมาแบบไปขโมยขนมแม่ขนมน้องกินอะไรอย่างเงี้ย
เออก็คือกินจุ๊บกินจิ๊บตอนกลางคืน
ตลอดเวลาเลยใช่
เออ
จนแบบจนตอนนี้กินไม่ค่อยได้แล้วเป็นเกาแล้วอะไรเงี้ย
เป็นไรนะ
เกา
เป็นเกา
เกาอะไร
เกาจริง
นี่เรื่องจริงหรือ
เกาเการัก
เกา
เกาแล้วก็
เธอ
แต่เกานี่คือเกาจริง
เกาจริงหรือเการักเธอ
เกาจริงๆ
เขารัก
เกาจริงด้วย
เอ้า
เธอ
ก็จะเป็นเกาจริงแล้วก็เราเการักเธอด้วยใช่ใช่
โอ้ย
อ๋อ
แต่ว่าเป็นเกาจริงๆครับผมอันนี้เป็นเกาจริงๆ
อันนี้ไม่มุกนะเกาจริงๆเนี่ย
จริงๆจริงๆจริง
เออมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงกลายเป็นว่าเป็นเกา
เป็นกรรมพันธุ์ครับผมพ่อเป็นใช่คุณพ่อเป็นแล้วก็คุณปู่ก็เป็นใช่ครับผม
เพิ่งมาเป็นหรือว่าแบบเป็นสักพักแล้วนานแล้วตั้งแต่
เพิ่งเป็นตอนอายุ25
โอ้
ใช่
เป็นจะเพศพอดีเลย
เป็นเบญจเพสพอดี
ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไป
ว่าขอ
ใช่
อ่าเพลงนี้เป็นไงบ้างหลังจากปล่อยไปแล้ว
ก็ดีนะครับถือว่ากระแสดีกว่าที่คิดไว้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเพลงที่มันไม่ใช่เพลงเศร้าหรือว่าเพลงรักอะไรเงี้ยคนจะให้ความตอบรับดีไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ถือว่าดีกว่าที่คิดไว้ครับผม
โอเคแล้วกลับมาเรื่องเกานิดนึงอย่างตรงนี้เราต้องไปรักษาหรือยังไงบ้าง
ครับ กลับมาเรื่องเกาอีกแล้ว
กลับมาเรื่องเกาก่อนอะ
กลับมา
แมวเรื่องเพลงแล้วนะ
เรื่องเพลงได้แล้วเสร็จแล้ว
แล้วเพลงได้แล้ว
โอเคไปเรื่อง มันยังไงตอนนี้อาการมันเป็นยังไงมันหนักขนาดไหนกับเรื่อง
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วเพราะว่าเราเข้าหาแบบรักษาตลอดทุกเดือนอะไรเงี้ยครับผมมันต้องรักษาเรื่อยๆเนาะพี่ใช่ครับผมไม่งั้นมันเจ็บ ตามข้อตามอะไรเงี้ย
อืม
กินอะไรกินไก่ไม่กินเศษสัตว์ปีกไม่ได้ปะ
จำไม่ได้ว่าเขาห้ามกินอะไรบ้าง
เธอต้องจำได้
ปกติเขาห้ามกินสัตว์ปีก
แต่ห้ามกินเยอะไปหมดเลย
เออ
ใช่แต่ว่าเราเป็นคนจริงๆชอบกินเยอะมาก
เออ
ถ้าสังเกตได้เราผอมลงนิดหน่อยใช่ครับผมแต่ว่าอาจจะคนอาจจะคิดว่าแบบเราไปทำอะไรมาผอมลง <laughs> ไม่ใช่เป็นเกาต์ใช่ผมก็เลยผอม
เพราะว่าเราเลือกกินเหรอหรือเรากินน้อยลง
ต้องกินน้อยลง
อืม
ต้องเลือกกินด้วยเพราะว่าแบบว่าถ้าสมมติว่าไปกินอะไรมั่วซั่วเราจะเจ็บเอาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
น้อยไหม
ผอมลงไปเยอะไหมมิวน้ำหนักลง
10 โลได้
โห
5โล10โลได้ประมาณ
เพราะเกาเนี่ยนะ
มันมีอา
ใช่ครับผม
มันมีอาการระหว่างช่วงที่เราทำงานบ้างไหมมิว
เคยมีวันหนึ่งแบบว่าขึ้นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยผมแล้วก็แบบเจ็บเท้า เดินเดินแทบไม่ได้อะไรเงี้ยต้องให้ sound tech เอาเก้าอี้มาให้นั่ง
แล้วก็ร้องแบบนั้นเลย
ร้องแบบนั้นแต่ว่าโชคดีคนดูแบบแฟนๆน่ารักเข้าใจครับผม
แสดงว่าเรื่องมันส่งผลกับการแสดงการเขาเล่นคอนเสิร์ตของเรา
ใช่
เครียดไหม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 
ก็ไม่เครียดแต่ว่าก็ คือมันเป็นแล้วอ่ะพี่ทำไงได้อ่ะเรา take it positively อะครับผมใช่
เราฮีลใจตัวเองไงแบบก่อนหน้านี้เราก็เป็นซึมเศร้าตอนนี้เราก็มาเป็นเกาต์แบบเป็นหลายๆโรคติดกัน
เอาจริง ๆ เลยใช่ไหมคือเรามี background ที่ดี เรามีครอบครัวที่ดีครับผม
อ่า
ใช่แล้วเรามีคนรอบตัวที่ดี มีทีมงาน มีคนคอย support เราที่ดีมากๆอะไรเงี้ยผมมันเลยทำให้เราก้าวผ่านอะไรจุดนี้ไปได้มั้งสำหรับผมนะ
เคยน้อยใจตัวเองไหมแบบทำไมเราต้องมาเผชิญกับโรคอะไรต่างๆหลายโรคติดต่อกันอย่างเงี้ย
เยอะจัง
เคยน้อยใจตัวเองไหมไม่เคยถามตัวเองเหมือนกันนะ แต่ว่า ถามตรงนี้เลยแล้วกัน
ทำไหมก็อ่ะเออ
ว่าน้อยใจไหมอย่างเงี้ย
น้อยใจไหมเหรอ
เออ
อืม น้อยใจนิดหน่อยเพราะว่า แต่ก็ต้องโทษตัวเองแหละ เพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยออกกำลังกาย
อ่า
แต่หมอก็บอกแล้วว่าเออต้องไปออกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถ้าออกก็อาจจะเนี่ยพี่หนุ่ยก็บอกให้ไปออกเพราะว่า
ให้ออกเยอะไหม
เออะ
เออ
ออกเยอะได้ไหมเนี่ย
ออกได้เพราะว่าถ้าออกก็จะยิ่งดีด้วยครับ มันจะทำให้เราอาจจะแบบยิ่งสุขภาพดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย กินได้มากขึ้นด้วยอะไรเงี้ย อาจจะเท่ขึ้นด้วยไม่รู้
เออ
เอออาจจะเป็นมิวแบบร่างทอง
มิวทู
มิวทูมิวร่างทองไง
ไม่ถูกอ่ะ
นี่แสดงว่าต้องปรับเปลี่ยนเรื่องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตแล้วสิถ้างั้นนะมีอยู่
ใช่ใช่ใช่ครับ ทุกอย่างเลยครับ
อันนี้คือเบญจเพสเรารู้สึกว่าเต็มเต็มเลยไหมรับเต็มเต็มเลยไหมพี่
เขาเรียกว่าเป็นจเพส
25
นะ
25
คือเบญจเพส
ใช่ไหมใช่ใช่ใช่
25เป็นจะเพศเลยลูก
ใช่
ก็
มีแบบรับเต็มเต็มไหมรู้สึกไหมว่า
สำหรับผมรู้สึกว่า ช่วงที่ไม่ดีมันของผมคือ24
อ๋อ
อ่า
ใช่ ไม่แน่ใจว่าคนอื่นเป็นยังไงกัน แต่ว่าของผมมันคือ24
เอาเราเจอตั้งแต่24แล้วเป็นเจ้าเพศ
มันเจอตั้งแต่ถ้าเอาจริงๆมันเจอตั้งแต่ตอนไฟไหม้แล้วครับ
อ๋อ
ผมเคยไปกินโอมากาเสะแล้วไฟไหม้ที่ขาที่แขนอะไรอย่างเงี้ยผมถ้า
อ่าอ่า
คนจะทราบจะ
จำได้
อืม
นั่นนะฮะแต่ว่าก็ถ้าถือว่านั้นจะเป็นเบญจเพสก็นับได้เหมือนกันนะเพราะตอนนั้นก็23ใช่ครับมันก็
อืม
เกิดขึ้นตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้เรา25มัน so far so good มันยังไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วก็ขอให้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผมใช่ใช่ก็มันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้น ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่นะ ใช่
อ่ะแล้วอย่างตอนเนี้ยครับมันต้องกินยาประคองอาการอะไรบ้างไหมครับยังไม่ว่าจะซึมเศร้าหรืออะไรหรือแบบเกาด้วย
กินเป็นวิตามินมากกว่า ใช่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 ไม่ได้ เหมือน เอาทีละเรื่องนะครับ เรื่องซึมเศร้าเหมือนเราดีขึ้นมากแล้ว
โอ้ไม่ต้อง
ใช่ใช่ไม่ได้ต้องถึงขั้นกินยาแบบแต่ก่อนแล้วที่เป็นโอ้ยาแบบ ยารักษาเป็นกำๆหรืออะไรเงี้ยผมเราดีขึ้นเยอะมากแล้ว แล้วก็ เรื่องเกาต์เนี่ยต้องกินยา
เออ
<laughs> อันเนี้ยต้องกิน เพราะว่าไม่งั้นมันเจ็บอ่ะ
อ่า
ต้องกินยาเขาเรียกเป็นยาลดกรดยูริก
เออ
ยูริ
อ่า
ใช่ครับผมใช่ไม่ให้
ไป ไม่ได้เป็นค่ะ
เป็นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เป็นค่ะ ไม่ปวดค่ะ
แต่มันต้องกินตลอดไปไหมหรือว่ามันจะมีช่วงที่ว่าไม่ต้องกินแล้วหายแล้วเลย
เห็นว่าต้องกินเรื่อยๆนะครับ
โอ้
เห็นว่ากินเรื่อยๆใช่ใช่
ถ้าวันไหนเห็นแบบว่าขึ้นเวทีดวงนี้ขึ้นแบบรถเข็นก็ไม่ต้องแปลกใจเป็น
อ๋อไม่คงไม่ขึ้นรถเข็นขึ้นครับ ไม่เท่ครับไม่
อ๋อ
<laughs> มันไม่เท่
ไม่ได้จริง
เออไม่ได้เหรอ
เออเพราะมีอยู่ตรงเท่ไง
เออมันต้องเท่อะ
เออ
ก็นิดนึงครับผม
เออ
<laughs> ยังไม่กระทบเนาะใช่ยังไม่กระทบยังไม่กระทบใช่ยังไม่กระทบครับผมแต่ว่าก็คือเราพยายาม
อ๋อ
manage ไม่ให้มันกระทบอะครับแล้วก็โชคดีที่มันเกิดขึ้นตอนที่มันไม่ได้กระทบกับงานเราด้วยใช่ครับ
แต่อย่างกระโดดหรือเต้นแรงๆอะไรเงี้ยแบบอะไรแบบจังหวะแบบได้
ได้ช่วงที่ไม่เจ็บ
โอ
อ่า
ใช่
้
คือถ้าเกิดไม่เจ็บคือใช้ชีวิตได้ปกติเลย
จริงๆทุกวันนี้ก็ได้ปกตินะแต่ว่า
อืม
<coughs> ตอนที่มันเจ็บเนี่ยมันจะมาโดยที่เราไม่รู้ตัวมากกว่า
ว้า
ใช่ใช่เหมือนกับว่า แต่ว่าเอาจริงๆมัน plan ได้แล้วแหละว่ามันจะมาตอนไหนคือถ้า
ฮะ
เรากินอะไรแบบ
อ่า
ใช่ถ้าเรากินอะไรแบบที่มันผิด
แถลงแบบผิด
อ่า
มีการศึกษาไว้อย่างดี
ไปนิดนึงอ่ะเราจะรู้แล้วว่าอีกวันหนึ่งเราจะเป็น
อ๋อ
แล้วมีคัดแยกไว้ยังว่าอะไรที่ต้องห้ามบ้าง
มีอะไรนะโทษที
คัดแยกไว้ยังของที่ต้องกินน่ะ
อ๋อมีคัดแยกไว้ไหมเหรอ
ถั่วยอดผักหน่อไม้ไก่
เฮ้ยทำไมรู้
เป็นเป็น
ไก่เนี่ยเขาเป็น
เขาจำไม่ได้
เป็นเป็นเป็น
คนนู้นเป็น
เป็น
มันจริงๆนะมันมีสารหมดเลย
ใช่ จริงๆแล้วหมอมี list ไว้ให้หมดเลยครับผมแต่ผมจำไม่ได้เพราะมันเยอะมาก
อ่า
เป็นหรือเปล่าฮะ
งั้นแสดงว่าตอนนี้ที่บ้านกับที่ครอบครัวก็ต้องคอยดูแลเรื่องพวกนี้สิ
นี่นี่คนนี้เขาดูแลนี่คนนี้มีฤทธิ์อยู่
ชี้ไปหมดอ่ะ
แล้วเดี๋ยว
ให้กินแทนให้คนนู้นกินแทน
แป๊บนึงนะใครเป็นบ้าง สรุปเป็นกันหมดเลย
<laughs> มีประสบการณ์ทั้งนั้น
อ่ะ
ครับก็คือมันมี list มานั่นแหละว่าเราต้องเรากินอะไรได้บ้างกินอะไรไม่ได้บ้างแต่ว่า เราก็เอาจริงๆนะไม่ได้ทำตามขนาดนั้นหรอกใช่มัน
เออ ใช้ชีวิตอะเนาะ
ทำตามไม่ไหวอะแต่ว่าก็พยายามจะควบคุมการกินพูดอย่างนี้ดีกว่า
เออ
ให้มันไม่เจ็บอะใช่ประมาณนั้นครับ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ